What's up YouTube map ใหม่ใน Valorant ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาดูกันว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองนะผมจันก็ได้รับ beta มานะผมสำหรับ map ABYSS นั่นเองนะผมก็มาดูกันว่า map นี้จะเป็นยังไงบ้าง เท่าที่เห็นมา sneak peek มีแบบว่าสามารถตกเหวได้ด้วย ก็มาดูกันครับว่าเป็นยังไง มาตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมเราซื้อ skin ใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยละก็เดี๋ยวมาดูในเกมใน map ABYSS กันเลยดีกว่าว่า skin ใหม่เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นไงนะผมก็ถ้าพร้อมแล้วโหลดเข้า map ABYSS กันเลยดีกว่าเนาะเฮ้ยหน้าจอโหลดมันก็เท่อยู่นะเว้ยหน้าจอโหลดก็เท่อยู่
Millennia of radiant history stolen from the world and crammed into this cave.
Yo, this shit is sick.
How did I not see the wrong in this?
Yo, oh! ปั๊บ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 เฮียไอ้เป๋ามึงดูดิ
Ultimate is ready.
โอเค โอ้โหไอ้ที่นี่หยุดแป๊บนึงแป๊บนึงไหนดู map ก่อนดู map ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราก็อยู่ใน map ABYSS กันเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เป็นฝั่งบุก เนาะ
I have the spike.
ถ้าโดดลงไปตายป่าวะมึงโดดดิเออไอ้เย้ยโอ้ welcome back bro เชี่ยมีเชือกด้วยโอเค so can jump here เชี่ยมันเท่ว่ะอุ้ยลูกไกอา bro นี่คือจุดทำไกอาเหรอวะ โอเค ถ้าเราตีบีเราเดินตรงนี้ได้ หรือว่าเราเดินขึ้นตรงนี้ก็ได้ สมมติถ้าเราเดินขึ้นตรงเนี้ยอ๋อมันมี window ตรงนั้นนี่ Yo what the fuck โอ้ยมันอยู่ตรงนี้เอ๊ะปะปะดูดูนี่ดูนี่ดูนี่
Here.
Damn กดสีป่ะอ๋อ skill กูกดสีถ้าสมมติกูกดลงไปเนี้ย Yo look at that bro what the fuck เฮีย Wait, you can do it anywhere? Oh, bro. Okay, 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 okay.
โอเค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  ไอ้เหี้ยนี่แบบไอ้เหี้ยนี่เวอร์ไอ้เหี้ยนี่มันมันทำอะไรได้เวอร์อะแป๊บนึง แล้วขึ้นมานี่อันนี้คือจะเป็นฝั่งกันใช่ไหม อ่า เฮียโคตรเท่อะแบบมันคือแบบแบบกึ่งกลางคืนด้วยเนาะ
Can't go there.
เฮ้ยเฮ้ยเอาลืมกด <laughs> ลืมกดลืมกด แล้วล่วงระหว่างกด ulti ได้ปะเฮ้ยอันนี้น่าสน สมมติล่วงใช่ปะ เออ
Watch them run. My ultimate is ready.
Oh my god. Oh my god. Yo เปา Where are you? Where are you? Same place?
Same place, same place.
โอเคโอเคโอเค เชี่ย เปิดมาตาเปล่าเหรอ ไม่นะอินวันอินวันตายปิ่นนะ ใช่ป่ะไอเปายิงกูดิ นัดหนึ่งเออ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฝั่งบุกไอ้ฝั่งกันใช่ป่ะฝั่งกัน ไปดูเอดิ เฮ้ยที่อะไรเนี่ย ฮะ โอเค พาครัวแมปอะแล้วมันวาร์ปตรงนั้นได้ป่าวะ มันมีบั๊กอะไรวะที่แบบ โอเคโอเค โอ้ยไอเปาไอเปาดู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  What the fuck? Like only Omen can do this อะไม่มีตัวอื่นทำได้แล้วอะเลสแบบเลสอาจจะเชลหรือ เจ็ตอัพดาบอะ เย็ดเค โอเค ไหนไหนตรงนี้คืออะไร mid mid มาดู mid หน่อยมาดู mid หน่อยมาดู mid หน่อย อ่าอันนี้ก็จะเป็น mid เนาะอันนี้คือ mid แรก Bro, you know about this though? คือเฮียอะไรอะ Like what? เฮ้ย โอ้ มันมีห้องลับด้วยเหรอ เคเค อ๋อนี่มันเชื่อม B อันนี้มันเชื่อม B ก็คือ mid เชื่อม B ได้ตรงนี้สองฝั่งโห map เป็นใหญ่มากอะมึง ไอ้มีเชื่อม A นะคือมีเชื่อม A เดี๋ยวมันมีเชื่อม B ตรงนี้ อ่า plant B plant ข้างบนได้ไหม plant ข้างบนไม่ได้นะดูทรงเพราะไม่ขึ้นสีเหลือง plant back site ได้
Here. Here.
แล้วก็เนี่ยในนี้ได้ มึงว่าข้างบน plant ได้ปะ ไม่ได้ เออข้างบน plant ไม่ได้ โอเคมาดู skin เลยอ่ะมาดู skin ไอ้เปาอยู่ไหนวะ นี่กูอัพสุดยังวะ มึงอัพ
แบบนี้อันติดลีสมันจะผลักนกแมปได้เปล่าวะ
ได้กูว่าได้ โอเค หนึ่ง อ่าอันนี้คือสี default อุ้ย detail มันเยอะมากเลยนะ ยิดเค มันน่าทานอสอะ มึงเปิดมึงเปิดไอ้นี่ยังไอ้ อะไรเปิดอะไรฮะโอเคอ่ะลองลองเสียงนะลองเสียงนะ เยอะมาก เสียงมันดีนะเว้ยแชท เชื่อเสียงสเปรย์ก็ยิงเสียงสเปรย์มันดีนะเว้ย โอ้ยเว้ย they change the ยู ไอ by เหรอวะมันเปลี่ยนมาวะใช่ปะ มันดู clean ขึ้นปะ เออมันดู clean ขึ้น อ่ะมาดู Sheriff อันนี้สีฟ้าอันนี้สีฟ้า มึงเปิดมึงเปิด finisher ดิแบบว่าเออเอาตายดิ โอเค Oh my god what Yo โอเคอันนี้บักกี้ บักกี้มันกระปุกกระลาไปเลย เอออันนี้บักกี้สีม่วง What the fuck แล้วก็บูลด็อก อ่านี่บูลด็อก สีม่วง อันนี้สีเทาปะ เช็ดไม่ เช็ดว่าไงวะ มีกี่สีครับมีสี่สีนะครับ สีเทา สีฟ้า เอ่อ อันนี้สีเริ่มต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสีม่วง ก็คืออันนี้ครับผม โอ้ my god คือตอน inspect มันไม่ค่อยมีอะไรนะเว้ย ไหน reload ดูดิ reload ก็ไม่มีอะไร เฉยๆเฉยๆ inspect ก็ไม่มีอะไร พันเจ็ดเจ็ดห้าครับ พันเจ็ดจริงเหรอคุ้มนะ คุ้ม เสียงมันดีด้วย เสียงมันดีด้วย แต่จะถามว่าปืนมันไอ้เปา อันนี้ดาบมึงอัพปะ มายืนนี่มายืนนี่มายืนมุมนี้ แอบแบบแอบปกติที่มึงจะแอบดิ อ๋อ ก็ normal นะแบบ แบบนี้เห็นปะเห็นเห็นเห็นมีดปะ no yeah ว่ามัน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 ไม่เห็นไหม อ่าโอเค โอ้โหไอ้เหี้ยท่าฟันมันเท่อยู่นะเว้ย อ่ะแต่มีนี่มีนี่มึงอัพปะมีนี่มึงอัพปะ <laughs> แม่ตอนคนอื่นดูแล้วมันดูเหี้ยมากเลยอะมีดอัพอะ ยับโยนบอมไม่ได้นะ บอมมันกลับมานะใครก็สงสัยว่า ยับ โอเคไหนมาดู agent ดิมาดู agent บ้าง เอ่อตอนแรกเลน่าใช่ปะเลน่า กูขอรอเลน่าด้วยอ่ะเอายิงยิงกูนิดนึงดิ อ่าพอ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  โอ้เห็นปะ ฮิวแค่ห้าสิบไอสัตว์ แต่ถ้าสมมติกูฮิวอีกรอบนึง ขึ้นเป็นเกาะ เกาะกูก็อยู่เหมือนเดิม ใช่ห้าสิบแต่อยู่ทั้งเกมอ๋อแล้วก็อีใช่ปะดูดิเร็วขึ้นปะ โย่ wait oh my god wait มันเร็วแต่มันน้อยเร็วแต่น้อยอะ มันเร็วมาก มันเร็วมากอะเออไหน ดู ulti ดิ ulti heal heal ห้าสิบป่ะ Yeah, fifty เอาไปพอละพอละแปดเก้าเยับ ulti ก็ห้าสิบอยู่อยู่จนกว่าหมดราวอะ ulti อะ Empress อะ Satchel ใช่ไหมที่เขาบอก เนี่ย
Satchel out. Satchel out.
ช้าขึ้นมาวะ เอาลองนี่ Is it slow? It is, right?
Satchel out. Satchel out.
โหเสียงโคตรดังอ่ะ มันเริ่มช้าด้วย
Satchel out.
ยับ โอ้ ช้า ช้ามาก ช้ามาก
Satchel out. Satchel out.
ช้าแล้วโคตรดังอ่ะเนี่ยเอามึง satchel ดิ กูอยากได้ยินโดนได้ยินปะวะ What? That shit is loud. เอ้ยมึงปามาดิ เออแต่ก่อนอ่ะถ้ายิงอ่ะมันจะทำ damage ใช่ปะแล้วมันก็จะเด้งเราด้วยอ่ะ Yeah, no, no, no. So before it was like if you satchel me แล้วกูยิงของมึงอ่ะมันจะเด้งแล้ว damage เนี่ยแต่ตอนนี้คือถ้ากูยิงอ่ะมันคือพังไปเลย Yeah. นอกจากว่าถ้ากูกดอย่างเงี้ยแล้วปล่อยโดนอ่ะเฮ้ยมึงว่าเลสมันโดดข้ามไปได้ป่าวะข้ามข้ามที่ไหนนี้ได้วะโอ้โอโอเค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 
Satchel out.
look, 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 incoming race out, bro.
Satchel out. Satchel out.
Oh, wait. Okay.
Satchel out. Here comes the party! Satchel out. My ult's ready. Satchel out. Here comes the party! Ready.
อ่าแล้วมึงได้เออไม่ไม่มึงก็ต้องแบบกาจังหวะดีๆอ่ะได้อยู่ได้อยู่ใช่ป่ะได้ป่ะ yeah
Fight till the end, no matter what.
มา
I got Spike. Gotta go. Go, go, go.
เพราะมันมันอะไรนะสไลด์ใช่ป่ะโอ้หมอ bro, wait.
I'm out of here. Tapos ka na. You're done.
Yo, what's up, Lee? Bro, look at that shit, bro.
Go, go, go.
That's some aimbot shit, man. มันตรงอ่ะ
Gotta go. Next. I'm out of here.
Down. Go, go, go!
ไม่กูเล่นนีออนไม่เป็นอยู่แล้ว Yo, look at that shit, bro. That shit is stupid.
Gotta go!
มันมันปรับอะไรอีกวะ ตันอันเดียวใช่ปะ
This!
ตันเมียน เดียว
Take this!
แล้วมันเร็วขึ้น ปะ
Watch out!
แล้ว ก็วอ
Go, go, go!
ไว้ข้างใน วอลโอเคอ๋ออันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอัน
This way!
นี้ดีอันนี้ดีเห็นปะมันลบจากข้างหลังไหมโอ้
Coming through!
this is nice, this is nice, this is nice.
I'm
ไอโซอ่าคือ ก่อนที่กูจะสู้กูกด E ใช่ปะ
Show me a target.
มันขึ้นก่อนเลยปะโอ้
Yeah.
อันนี้มีสองอันเหมือนเดิม
Destabilizing. Breaking them. No distraction. My ult is ready.
อันนี้เหมือนเดิม ปะอันนี้เหมือนเดิมอ๋อคือไอ้ไอ้เปาเอาเอโซมานี่กด E ดิกด E ดิโอ้อันนี้ถือว่าดีนะการออฟได้เองนะการออฟได้นัดหนึ่งแน่ๆ
Focusing.
โอ้โหเสียงก็น่ารำคาญเลยดิเฮียโค้งมันปรับอะไรวะ smoke เหมือนเดิม
Dropping smoke.
ulti เพิ่มใช่ปะ ulti เพิ่มมาหนึ่งลูก C ก็เพิ่มแค่เวลาไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะเลยเว้ยแต่อย่างนึงที่จัดอยากลองนะเว้ยอ่า
Last player standing. Spike carrier killed.
กดไม่ได้ไม่กดตายนอก map ศพอยู่นอก map กดไม่ได้โอเคมึงกันตีดิสมมติกูแพ้กูแพ้บอมอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ This is Sparta ไอ้เหี้ยนั่งวางบอมอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตุ้งลงไปดูเฮีย โอ พี as fuck อะ
One.
ไปฝั่ง B ดิสมมติกูไปเงี้ย
Time to jump. My portal broke.
ไอ้เปาลุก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  Like imagine you send a random T P, right?
Time to jump. Yeah.
Last player standing.
เฮ้ยเออ what the fuck อันตรายอันตรายอันตราย
I'll handle this. My ult's ready.
Last player standing.
ตายครับยูรุอันติก็ตายครับโดนลงไปอ๋อแบบว่าอย่างงี้ใช่ปะทำได้ยูรู้ว่าทำได้ทำอย่างงี้ได้เนี่ย
Yeah.
เนี่ยทำได้
Cutting through.
อันนี้ทำได้ เกิดอะไรบอมเกิดอะไรบอม
I dropped
I got the spike. Wingman's gonna plant spike.
Oh what the fuck วิ่งมาเออเอาไปเอาไปเอาไป
I got the spike. Wingman's planting.
Assist go assist go Oh my god โคตรเกรียน อ่ะ
I got the spike.
โคตรเกรียนอ่ะเอาเฟดดึงขาไว้ได้ไหมพี่จัดไม่ได้ครับได้ปะวะเมื่อเฟดดึงขาได้ปะคนมันลอยได้ปะเฟดดึงขามึงโดดไหมแบบโดนเลยอะ
Take hold.
โดดดิโดดลงไปดิ
We'll catch them.
ไอ้ Spider-Man Spider-Man What the fuck ไอ้เหี้ย This shit is dumb. Come to the corner, come to the corner. มันได้ตรงไหนก็ได้ปะวะ
We'll catch them.
Wait, no, no, wait, it broke.
Take hold.
<laughs> โคตรปัญญาอ่อนเลยอ่ะ